สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านอยู่กับไฮทอนนะคะ ตอนนี้เนี่ยไฮทอนจัดบ้านใหม่เรียบร้อยแล้วค่ะ ดูสิคะ สมกับเป็นบ้านคนอยู่มากขึ้นนะคะ หลังจากที่มันรกไปหมดเลยนะเนี่ย ตอนนี้เนี่ยเรามาที่สัญญาเอาไว้ในคลิปที่แล้วนะคะคุณผู้ชมยังจำได้ไหมเอ่ย สัญญานั้นก็คือ เราจะไปหารถยนต์คันใหม่กันค่ะ คันนี้เป็นคันที่ไฮทอนหามาได้แล้วนะ แต่มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลย เดี๋ยวให้ดูอะไรนะคุณผู้ชม นี่นะ คือรถยนต์ที่ดีเนี่ยจะต้องมี engine power หรือก็คือมีแรงม้าเนี่ยสูงๆเข้าไว้จะดีมากเลย แต่ว่าต้องต้องอย่าลืมต้องไม่ลืมนะว่า พวกช่วงล่างของรถแล้วก็โมเดลของรถเนี่ยก็มีส่วนสำคัญเหมือนกัน มันเหมาะที่จะไว้สำหรับในการวิ่งบนทางธรรมดาแบบนี้ แต่ถ้าพอวิ่งออฟโรดหรือวิ่งบนพื้นหญ้าแบบนี้เนี่ยมันไปไหนไม่ได้เลยล่ะ เอาล่ะ วันนี้ก็เลยจะมาฟาร์ม skill mechanic กันนี่แหละคุณผู้ชม ไปพร้อมหรือยัง เดี๋ยวเราไปฟาร์ม skill mechanic กันเลยนะ เพราะว่าตอนเนี้ยคือไฮตออนอะไปฟาร์มนอกรอบมาแล้ว แล้วเจอรถที่น่าสนใจมาแล้วล่ะที่อยากได้ แต่รถคันนั้นอะมันจะต้องสตาร์ทให้ติดก่อน แล้วก็ต้องปรับเปลี่ยนอะไหล่อะไรพวกนี้ด้วยไง ก็เลยไหนๆก็ถือโอกาสว่าไปฟาร์ม skill ในตัวด้วยนะ เนี่ยแหละก่อนไปก็ต้องเตรียมอาหารไว้ก่อนแหละ ก็ตกปลาเลยนะ สำหรับปลาตัวเล็กๆพวกนี้ที่เราได้มาจากสุ่มเนี่ยเราจะใช้สำหรับเอาไว้เป็นเหมือนกับว่าเป็นเบ็ดนั่นแหละในการตกปลาใหญ่นะ โอเคได้มาแล้วล่ะปลาห้าสิบเซนติเมตร โอเคได้ปลามาอีกสองตัวสรุปแล้วเราได้ปลามาทั้งหมดสามตัวนะ นำมาทำอาหารกันเลยอ่ะคุณผู้ชมสำหรับอาหารที่เราจะทำในวันนี้ อาจะเอาเป็นต้มหรือผัดหรือแกงหรือทอดดีเนี่ยเอาเป็นผัดแล้วกันเนาะเอาเป็นต้มด้วยสปาเกตตี้ตักน้ำใส่หม้อ เอาเส้นสปาเกตตี้ไว้ไหนนะอ่ะเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วเป็นเส้นพาสต้าใส่เนื้อปลาใส่ข้าวโพดลงไปแล้วก็ใส่มะเขือเทศลงไป เอารองเท้าที่เราตกมาได้นี่แหละเอาไปเผาไฟ โอ้โหเวลาเผาเนี่ยอาหารมันคงกลิ่นมันคงเข้าไปในอาหารนะคะคือคงรู้เลยล่ะค่ะว่าอือนี่สินะรสชาติของหนังเทียมนี่สินะรสชาติของรองเท้าบูท มีงูอยู่ในรองเท้าบูทฉันโอ้โหตอนนี้หมอกลงเยอะเลยสำหรับสถานที่ในการที่จะไปฟาร์ม skill เนี่ยก็คือลานจอดรถแบบนี้นี่แหละหรือที่ไหนก็ได้ที่มีรถจอดเยอะๆอยู่แล้วก็ถ้าเป็นไปได้นะต้องมีรั้วต้องมีรั้วเนี่ยล้อมรอบตัวเราเอาไว้ด้วยเพราะว่าในระหว่างที่เราฟาร์ม skill อยู่เนี่ยจะได้ไม่ต้องมีคนมารบกวนอย่างเช่นพวกซอมบี้ ของที่ต้องมีนะอย่างแรกเลยดูนี่นะคุณผู้ชม หนังสือสอนในการประกอบแล้วก็อุปกรณ์อะไหล่ของ commercial model ก็คือพวกรถตู้หรือว่ารถ รถขนของพวกนี้แหละอันนี้ก็จะเป็นอยู่ในคลาสนี้นะ ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้อ่านหนังสือเล่มนี้มาเนี่ยเราไม่สามารถที่จะถอดอุปกรณ์ออกได้นะก็คือเหมือนกับว่าเราไม่รู้นั่นแหละว่าต้องถอดน็อตตรงไหนออกก่อนหรือว่าต้องประกอบคืนยังไงน่ะเป็นต้น ต่อมาเลยหนังสือเล่มที่สองก็คือ performance model อันนี้ก็คือจะเป็นรถเกี่ยวกับรถที่มันมีศักยภาพมากกว่าเดิมนะอันสุดท้ายเลยก็คือ standard model อันนี้ก็คือรถเก๋งทั่วไปเลยรถยนต์ทั่วไปเลยสำหรับรถครอบครัว พวกนี้เนี่ยคือถ้าเราอ่านทั้งสามเล่มนี้เรียบร้อยแล้วเนี่ยเวลาเราฟาร์ม skill mechanic เนี่ยจะได้ทำได้ง่ายมากขึ้นนะของอย่างต่อมาที่เราต้องมีนั่นก็คืออ่าขาหยั่งในการ อ่าในการยกรถนะเพื่อเอาไว้สำหรับในการถอดล้อก็คือแจ็คตัวนี้ของต่อมาเลยที่ต้องมีก็คืออุปกรณ์ปั๊มลมคือเราปั๊มลมเฉยๆเนี่ยเราก็ได้ skill ในการ เราก็ได้ skill mechanic มานะ ของอย่างต่อมาที่ต้องมีก็คือประแจอันนี้สำคัญมากเลยเพราะว่าของทุกอย่างเนี่ยของหลายๆอย่างเนี่ยจำเป็นต้องใช้ประแจไขควงของตัวนี้ก็ต้องมีนะอย่างสุดท้ายเลยก็คือที่อยู่ในมือของไฮโทออนตอนนี้ก็คือเป็น อ่า ประแจกากบาทนะเอาไว้สำหรับในการ เอาละถึงแล้ว ประแจกากบาทเอาไว้สำหรับในการถอดล้อ มีใครตามมาไหม ดูท่าทางไม่มีนะ ที่นี่แหละค่ะเหมาะสำหรับในการฟาร์ม skill นะ ที่นี่คือลานในการทิ้งรถของเมืองจะมีรถทั้งสภาพดีแล้วก็สภาพที่เสียหายแล้วเนี่ยเราสามารถมาฟาร์ม skill ได้ มาเดี๋ยวเรามาดูรถคันนี้กันเลยนะรถคันนี้ก็น่าสนใจนะโอ้โหดูสภาพสิกระจกแตกแล้วก็ไม่มีกุญแจรถกดตัว วี นะคุณผู้ชมเราจะมีคำสั่งก็คือสามารถ สตาร์ทรถโดยที่ไม่ต้องใช้กุญแจได้แบบในหนังฝรั่งอ่ะที่เขาไปกระชากตัวสายไฟที่อยู่ใต้พวงมาลัยอ่ะแล้วก็มาต่อแล้วก็มาจ้ำสายไฟ เราก็ทำได้เหมือนกันในเกมนี้แต่เราต้องมี skill อิเล็กทรอนิกส์เลเวลหนึ่งก่อนแล้วก็มี skill mechanic เลเวลสองก่อนเราถึงจะทำได้ เอาล่ะ ไหนดูซิความจุของรถเป็นยังไงบ้างเปิดไม่ได้เลยนะเพราะว่าหลายๆอย่างเนี่ยคือมันล็อกหมดเลย มาไม่เป็นไรไหนขอดูเครื่องยนต์หน่อยสิขอหมอดูอาการหน่อย โอ้โหเครื่องยนต์สองร้อยสี่สิบแรงม้าไม่ได้เร็วเท่ากับรถของไฮโทออนนะ อือหือ แล้วก็ เท่าที่ดูเนี่ย อ่าล้อแล้วก็อุปกรณ์อื่นๆถือว่าค่อนข้างโอเคเลยมีแค่ตัวเพลาที่เสีย ก่อนอื่นเลยนะเรามาถอดแบตเตอรี่ออกก่อนใช้คำสั่ง uninstall คลิกขวาแล้ว uninstall อ่าใช้ไขควงนี่แหละเพื่อเอาของออกมานะเราไม่จำเป็นต้องมาคลิกขวาที่รูปก็ได้นะเราคลิกขวาที่คำสั่งตรงนี้ก็ได้เหมือนกันเอาวิทยุออกมาเลย หนักมากน่าดูเลยแหละ อ๋อเขาเอาวิทยุธรรมดามาใส่กับรถอย่างนี้เลยเหรอ งี้แปลว่าเราเอาวิทยุเราเอาวิทยุทหารมาใส่ได้นะสิ ต่อมาเลยไหนลองถอดอุปกรณ์อันต่อต่อมาสิ อ่าถ้าล้มเหลวเนี่ย ตัวอุปกรณ์จะเสียหายแล้วเราจะไม่ได้ถอดอุปกรณ์มานะแล้วก็เราจะไม่ได้ skill อี เอ็กซ์ พี มาด้วย เดี๋ยวเราไปถอดอย่างอื่นก่อนก็ได้ อ่าก่อนอื่นเลยเราต้องเอาล้อออกก่อนนะ เอาล่ะเราไปถอดล้อออกก่อนเลยเรียบร้อยเอาล้อออกมาได้แล้วนะ ของมันหนักมากนะพอเอาออกเสร็จแล้วเนี่ยให้รีบวางลงพื้นเลยจะได้จำได้ด้วยว่าเราเอาล้อไหนมานะ โอเคค่อยๆถอดทีละล้อทีละล้อโอเคตอนนี้เราถอดล้อออกทั้งสี่ล้อแล้วเราสามารถถอดโช้คมันออกได้นะในแต่ละข้างแต่ว่า skill mechanic ก็เตือนไว้ว่าจำเป็นต้องมี skill level หกนะแต่คุณสามารถถอดออกมาได้อยู่ดีแต่โอกาสสำเร็จมันอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เป็นไรเราเอาอย่างอื่นออกก่อนก็ได้ เรียบร้อยแล้วเราเอากระจกออกมาได้แล้ว แล้วเราก็สามารถเอาประตูด้านซ้ายออกได้เหมือนกัน คลิกขวาแล้วก็ uninstall นะ โอกาสที่จะเสียหาย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ โอกาสสำเร็จ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไหนดู skill mechanic เราตอนนี้หน่อยสิ โอ้โห ขึ้นมาไม่มากเลยค่ะ คือแค่ สิบห้า หน่วยเอง สงสัยต้องเล่นลอกรอบอีกแล้วมั้งเนี่ยคุณผู้ชม ตอนนี้เราเอาประตูออกแล้วนะ ไหนมีอะไรที่เราทำได้บ้าง สามารถ โอเค เอาไฟออกได้เลย เอาล่ะได้กระจกหน้ารถมาแล้วนะ วางไว้อย่างนี้เลย Trust me I am engineer I build a lot of bridges some of them even dance Trust me I am engineer คือถ้าเสียหายเราก็ต้องหา part อันใหม่นี่แหละ มาเปลี่ยนจากรถคันอื่นนะ ดูเหมือนว่าของบางอย่างเนี่ยโอกาสสำเร็จมันไม่มีเลยนะ มันลบ สิบเปอร์เซ็นต์ เลยล่ะ ก็คงไม่ต้องถอดออกแล้วกันนะอย่างนั้น ก็เหลือแต่พวกฝาเบรกแล้วก็ที่เราถอดออกไม่ได้ แล้วก็มีพวกตัวโช้คนะ ที่เราก็ถอดออกไม่ได้เหมือนกัน เพราะว่าถ้ามันถอดแล้วมันจะพังเลย โอกาสสำเร็จมันลบ สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ มันก็คือมันทำไม่ได้ ไม่เป็นไร เอาละค่ะคุณผู้ชมทุกท่าน ตอนนี้คือช่วงเวลาสนุกแล้วค่ะ นั่นก็คือ ประกอบกลับเข้าไปใหม่ค่ะ ถ้าเราติดตั้งไม่สำเร็จอุปกรณ์ก็เสียหายด้วยเหมือนกันนะ จะโดนประตูทับตายอยู่แล้วล่ะค่ะคุณผู้ชม ตอนนี้บาดเจ็บสาหัสเลยล่ะ เนี่ยติดตั้งไม่ได้นะ ประตูจะพังก่อนหรือว่าไหลหรือว่าหลังของเราจะพังก่อนนะ คือถ้าเกิดว่าจะประกอบของอะไรก็ตามเนี่ย เราจะต้องมีของอยู่ในตัวก่อนนะ เสียงซอมบี้ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเฮียเข้ามาจากไหนคะ อันตรายแล้วค่ะ ดีนะเนี่ยได้ยินเสียงมาก่อน ชัดเจนมันมันพังเข้ามาได้แล้วค่ะ โอ้อันตรายแล้วเนี่ย เรียบร้อยค่ะ ก็มาดูความเสียหายของเรานะคะ ก่อนอื่นเลย ประตู ประตูทั้งสองบานพังนะคะ แล้วก็กระจกหน้าพังไปแล้ว แล้วก็อ่าตัวอุปกรณ์เขาเรียกอะไรประตูหลังก็พังไปแล้วนะคะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเราไปค่อยๆรื้อรถไปเรื่อยๆนี่แหละค่ะในการประกอบแล้วก็รื้อใหม่ประกอบแล้วก็รื้อใหม่ไปเรื่อยๆนะอย่าไปนอนก่อนแป๊บหนึ่งนะคะ เพื่อทำให้ฮิวตัวเองฮิวกลับมาก่อนนะ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนรถคันที่เราจะรื้อกันบ้างเนาะคุณผู้ชม คุณผู้ชมคงจะเบื่อละกับการรื้อรถคันเดิมนะ เอาเป็นรถตู้คันนี้ละกันนะ โอ้โห สภาพไม่ต่างกันเลยค่ะ เอาเป็นว่าอะไรที่มันโอกาสสำเร็จสูงๆเนี่ย uninstall มันก่อนเลยละกันถ้าอย่างนั้น ถ้ารถตู้นี่รู้สึกว่าจะมีหกที่นั่งใช่ไหมล่ะ งั้นการ uninstall แล้วก็การเก็บ skill level น่าจะได้ skill level ที่ดีกว่านะ เพราะว่าที่นั่งที่หนึ่งในการถอดประกอบเนี่ย โอกาสสำเร็จ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราเอาออกหมดทั้งหกที่นั่งเนี่ย เราน่าจะได้ skill เยอะตามไปด้วย อืม อย่างนี้นี่เอง แบบนี้เลยเราฟาร์มก็จะได้ฟาร์มได้ดีขึ้นด้วย เอาละค่ะ อันนี้ดูท่าทางน่าจะเป็นทั้งหมดที่ไฮดรอนสามารถรื้อมันออกมาได้นะ ต่อไปเราก็จะประกอบมันกลับคืนมานะคะ แน่นอนว่าถ้าเกิดว่ามีอุปกรณ์ที่มันอยู่ใกล้ๆตัวรถแบบนี้เราก็สามารถประกอบได้เลย แต่ถ้าเกิดไม่มีเนี่ยเราก็ต้องเดินไปเดินมาเพื่อที่จะประกอบคืนนี่แหละ เรียบร้อยค่ะ ตอนนี้เราได้ skill mechanic level หนึ่งมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เอาละค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปเนี่ยจะมาฟาร์ม skill อิเล็กทรอนิกส์ให้คุณผู้ชมดูนะ แต่เดี๋ยวไฮดรอนขอไปเล่นนอกรอบเพื่อที่จะฟาร์ม skill mechanic จนได้เลเวลสองก่อนเนาะ จะได้หาวิธีสตาร์ทรถกันได้ แล้วเจอกันใน episode ต่อไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีนะคะ